ปัจจุบันโลกของเรามีขยะที่เกิดจากถุงพลาสติกเป็นจำนวนมาก จนเกือบจะท่วมโลกแล้ว มองไปทางไหนทางไหนก็เห็นแต่ถุงพลาสติกเต็มไปหมดเลย ที่เป็นอย่างนี้ก็เพราะว่าถุงพลาสติกเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ง่ายและมีราคาถูก โดยเฉลี่ยแล้วเพียงแค่ถุงละหนึ่งสตางค์เท่านั้น มนุษย์บางกลุ่มเมื่อซื้อของแม้จะเป็นชิ้นเล็กๆน้อยๆก็จะขอถุงพลาสติก มนุษย์บางกลุ่มขอซ้อนถุงสองชั้นบ้างสามชั้นบ้างก็มี เมื่อมนุษย์กลุ่มนั้นใช้ประโยชน์จากถุงพลาสติกที่เพิ่งใช้เป็นครั้งแรกแล้วนั้น ก็โยนมันทิ้งไปโดยไม่สนใจไยดี เมื่อเวลาผ่านไป ขยะจากถุงพลาสติกก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ซึ่งขยะเหล่านี้ใช้เวลาในการย่อยสลายมากถึง สี่ร้อย ปีเชียวนะครับ ลองคิดดูนะครับ ประชากรไทยมีประมาณ หกสิบ ล้านคน สมมุติให้คนหนึ่งคนใช้ถุงพลาสติกแบบทิ้งๆขว้างๆวันละสิบถุง ในเวลาหนึ่งปีก็จะมีถุงถูกใช้มากถึง ถึง ถึง สิบจุดเก้า ล้านล้านถุงเลยทีเดียว ทีนี้เรามาลองคิดวิธีแก้ปัญหานี้กัน ถ้าเราบอกว่าถ้าอยากได้ถุงพลาสติกเพิ่ม ก็ให้จ่ายเงินเพิ่มสองบาท วิธีนี้ก็อาจจะใช้ไม่ได้ผล เนื่องจากคนส่วนใหญ่ก็อาจจะมองว่ามันราคาถูก และจะยอมจ่ายเพียงเพื่อแลกกับความสบาย เรามาลองเปลี่ยนวิธีกันใหม่ ถ้าเราบอกว่าหากคุณลูกค้าปฏิเสธไม่รับถุง ก็จะลดราคาสินค้าลงสองบาท วิธีนี้ก็อาจจะไม่ได้ผลเช่นกัน เนื่องจากคนส่วนใหญ่ก็คิดว่าราคาลดลงไปเพียงนิดเดียว ถ้าเราใช้สองวิธีที่กล่าวมาแล้ว ประชากรขยะถุงพลาสติกน้อยๆ ก็จะเพิ่มจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆต่อไป เนื่องจากคนก็จะคิดกันว่ายอมเสียเงินเพียงนิดเดียวเพื่อแลกกับความสะดวกสบาย ดังนั้นการใช้ถุงพลาสติกก็ยังคงมีต่อไป แต่เดี๋ยวก่อน ถ้าคุณลองเปลี่ยนของที่ได้ให้มีมูลค่ามากขึ้น โดยใช้การสะสมแต้มเพื่อแลกของจากร้านค้าต่างๆดูล่ะ แน่นอนว่าของรางวัลนั้นย่อมดึงดูดคนให้ลดการใช้ถุงมากกว่าเงินไม่กี่บาท ไม่ว่าจะเป็นตุ๊กตาหมีน้อยสุดน่ารัก หรือกาต้มน้ำใหม่ที่คุณสามารถนำมาใช้แทนกาต้มน้ำเก่าที่โดนอาจารย์หอยึดไป หรือของรางวัลอื่นๆอีกมากมาย เมื่อใช้วิธีนี้แล้ว ต้นทุนที่ใช้ในการผลิตถุงก็จะลดลง และปริมาณผู้ซื้อของก็จะเพิ่มขึ้นเนื่องจากนโยบายใหม่นี้ ด้วยนโยบายใหม่นี้ ถุงพลาสติกก็จะไม่ถูกใช้อย่างทิ้งๆขว้างๆอีกต่อไป